ยอมทิ้งบ้านเพื่อมามีครอบครัวในไทย จินอุนซุก หรือชื่อไทยว่าคุณกันยา ภรรยาชาวเกาหลีใต้ของโค้ชเช ที่สวยน่ารักเป็นหลังบ้านที่ดีคอยส่งกำลังใจให้โค้ชเชไปทำตามความฝันจนสำเร็จ
ภรรยาก็เป็นวันเกิดเป็นเดือนเก้าครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ให้ตั้งชื่อเป็นคุณกันยา
ครับ คุณกันยา
โอ้ตายแล้ว
โดยทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าน้องเซซุนมิน หรือน้องมินนั่นเอง เรียกได้ว่าครอบครัวนี้หัวใจไทยแท้ทั้งบ้าน พูดและอ่านเขียนภาษาไทยได้เวลาสนทนากันในครอบครัวก็มักจะใช้ภาษาไทยเป็นหลักอีกด้วยค่ะ
ในบ้านก็ลูกชายก็ภาษาไทยก็เก่งเก่งหนึ่งครับ
เก่งอันดับหนึ่งของบ้านแหละอืม
ครับอันดับหนึ่งเลย ซึ่งพูดไทยเขียนไทยอ่านไทยออกหมดเลยลูกชาย
ก็ลูกชายกับภรรยาก็เขียนอ่านได้ด้วยครับ
ซึ่งเส้นทางรักของโค้ชเชและคุณกันยา ก็ไม่ต่างจากพล็อตละครพล็อตนิยายสักเท่าไหร่ ทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันตอนที่โค้ชเชไปรับปริญญาโทที่เกาหลีใต้ ก่อนจะไปกินเลี้ยงฉลองกับกลุ่มเพื่อนทำให้ได้เจอคุณกันยา เพราะเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที วินาทีแรกเห็นก็ประทับใจในความสวย พอดื่มกินเสร็จก็มีการแลกเปลี่ยนเบอร์โทร ก่อนที่คุณกันยาจะเป็นฝ่ายโทรหาโค้ชเช ถามว่าอยู่เกาหลีกี่วันและกลับไทยเมื่อไหร่
ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็เขาให้ เบอร์โทร
ให้เบอร์โทรแล้วเราโทรไปไหมคะ
เบอร์โทร
ก็กลับเมื่อไหร่คะกลับไทยเมื่อไหร่คะอ๋อก็ congratulations จบปริญญา
เอ อ
จะเรียกว่าเรื่องราวของทั้งสองเป็นรักแรกพบก็ไม่ปาน แถมยังต้องรักษาความสัมพันธ์ระยะไกลอีกด้วย เพราะคุณกันยาอยู่ที่เกาหลีส่วนโค้ชเชมาทำงานที่เมืองไทย แต่พิสูจน์แล้วว่าระยะทางไม่อาจขวางกั้นความรักของสองเราได้ ถึงตัวจะอยู่ไกลและทำงานหนัก แต่ภรรยาก็บอกเลยว่าโค้ชเชเป็นคนที่เอาใจใส่ละเอียดอ่อนและโรแมนติกมากๆ
แปลว่าโค้ชตอนแรกก็อยู่ไทยแล้วพี่กันยาอยู่เกาหลีแล้ว
ค่ะ
ใช่
จีบกันแล้วสานสัมพันธ์กันยังไงอะคะ
เราก็ก็อีเมลครับ
คุยกัน เป็นตัวอักษรทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วเขาก็มาอ่านก็ตอบกลับ
อ่าครับครับครับ
เขียนเก่งไหมคะ
มา
อ๋อโรแมนติกค่ะ
ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันมีลูกชายที่น่ารักมาเป็นโซ่ทองของดวงใจ แม้คุณพ่อจะเป็นโค้ชเทควันโดที่สร้างน้องเทนนิสตำนานเหรียญทองมาแล้ว แต่โค้ชเชก็ไม่ได้กดดันลูกชายให้อิสระในการเลือกเส้นทางเดินและทำตามความฝันของตนเอง ทางไหนที่ลูกชอบและมีความสุขพ่อแม่ก็พร้อมสนับสนุน ทีแรกน้องมินก็ไม่ค่อยสนใจเทควันโดสักเท่าไหร่กระทั่งพี่เทนนิสคว้าแชมป์มาครอง จึงเปรียบเหมือนไอดอลที่ทำให้น้องมินหันมาสนใจกีฬาเทควันโด ดี เอ็น เอ ตรงจากโค้ชเชขนาดนี้รับรองได้ว่าอนาคตไกลแน่นอน
สมัยก่อนเขาไม่ค่อยชอบครับเพราะว่าเขาก็รู้เป็นเตะท้องเตะหน้าใน
ค่ะ
ครับ
ต่างๆแต่ว่าพี่เทนนิสได้เหรียญทองกลับมาเขาบอกว่าโอ้เขาก็เริ่มสนใจมากครับแล้วก็บางทีก็
อืม อ่า อ๋อ
ที่บ้านเขาก็บอกว่าพ่อครับช่วยสอนหน่อยครับเขาก็เตะกับผมเตะกับ
เออ สอนหน่อย
โค้ชเชเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นสองพ่อลูกสนิทสนมกันมาก เวลาคุณพ่อไม่อยู่น้องมินก็มักจะเอาเสื้อของคุณพ่อมาดมและมาสวมใส่แทนความคิดถึงนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าครอบครัวคือกำลังใจที่สำคัญที่ทำให้โค้ชเชประสบความสำเร็จ มีความสุขในตอนทำงานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องภายในบ้าน เพราะภรรยาคอยดูแลจัดการให้เป็นอย่างดี เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ ปัจจุบันน้องมินก็เข้าเรียนที่เมืองไทย มีเพื่อนมีสังคมอยู่ในประเทศไทย
เวลาโค้ชเชอยู่บ้านลูกชายกับโค้ชเชก็เล่นด้วยกันเวลาอยู่ด้วยกันฉันยิ้มตลอดค่ะเขาก็พูด ก็ตลก
เช่นเดียวกับคุณแม่กันยาที่เธอเองก็ happy กับชีวิตที่นี่มากๆ เวลาว่างจากการทำงานโค้ชก็จะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัด บ้านนี้เขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายติดดินและติดธรรมชาติสุดๆ นับนิ้วรวมแล้วโค้ชเชก็อยู่เมืองไทยมามากกว่า ยี่สิบ ปี รักเมืองไทยหัวใจไทยเกินร้อย ล่าสุดก็ได้บัตรประชาชนเป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว พร้อมลงหลักปักฐานอยู่ไทยถาวรค่ะ